การจับฉลากอีกนะคะเก่งแต่ว่า
ใช่แล้วนะครับ
ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ให้ แขกๆทุกท่านได้รับรู้ก่อนนะคะว่าเริ่มอีกแล้วนะคะ
สำหรับคนที่ลงทะเบียนกับเอกพงศ์นะครับ เราจะร่วมลุ้นจับฉลาก จับรางวัลไม่ใช่จับฉลากสิ จับรางวัล
รางวัลเราเหลือเยอะนะคะรางวัลเราเหลือเยอะนะคะ
พร้อมนะคะพร้อมนะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญ รับฟังนะคะ
มื้อนี้นางงามมาเองค่ะรองนางสาวไทยก็มานะคะ
ชมด้วยกันก็ได้เต้นด้วยกันก็ได้นะคะนี่
ไปไปไป
ไปนะคะด้า ต่อไปเราจะเป็นการลุ้นรางวัลอีกนะคะมาเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ถ้ามาหลายๆเราจะจับรางวัลต่อนะคะ
คุณอ่ะ โอ้
เนี่ยค่ะมันอยู่เด็ด
มาครับเชิญชวนนะครับมาชมบูธของเราก่อนนะครับ ยันม่านะครับจากทางเอกพงศ์นะครับนี่มีโปรโมชั่นดีๆมากมาย
มานะคะรอบต่อไปนะคะเราจะจับฉลากกันแล้วนะคะเราจะลุ้นรางวัลอีกนะคะรางวัลเราเหลือเยอะนะคะ
ตอนนี้ รู้ไหมว่าแม่วันนี้ ยอดจองกระหน่ำมากเลยนะ
เนี่ยก่อน
ยอดจอง
โอ๊ะหลายเป็นปะ
ใช่แล้ว
แม่ข้าแต่หิวนอนแม่ก็เลยบอกหูจักว่ายอดจองหลาย
โอ้ยยอดจองแบบว่า
เลิศมากเป็นปะ
ถูกต้องครับ จองสนั่นหวั่นไหววันนี้
มาได้ค่ะด้า ผู้ใดที่มีหางบัตรจากบัตรนี้แม่กับบอสเก่งจะจับฉลากนะคะ จะลุ้นรางวัลอีกนะคะรางวัลเยอะแยะนะคะของใช้ไฟฟ้านะคะ ให้มาร่วมกันหลายๆก้อนท่านจะจับฉลากเก่ง
คิดถึงยันมากคือเอกพงศ์ครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ทุกรุ่นเลยนะครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ
แม่ค่ะมีบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะคะ ออกได้ตั้งแต่15 เดือนไม่ได้เก่ง
สุดยอด15 เดือนนี่เกิน1 ปีเลยนะ
เมนจะมาบอกเลี้ยงเงินเลี้ยงทองกันทีหลังก็ได้ค่ะเราได้กำไรอีกเยอะนะคะ
เกินคุ้ม ไม่ใช่มีเฉพาะรถไถนะครับมีนู่นด้วยรถคีบอ้อยตัวคีบอ้อยก็เข้าสินเชื่อได้
มีทุกอย่างค่ะมาปรึกษาหารือกันได้นะคะถ้ามาปรึกษาเรามาสอบถามกันได้นะคะเรามีทุกอย่างค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับรวมถึงโดรนการเกษตรด้วยนะครับ
การทำงานเกษตรเรามีพร้อมทุกอย่างนะคะ
ที่สำคัญแถมคนตัดอ้อย
ให้แม่เป็นตาอ้อยซอย
ใช่
เชิญนะคะ ถ้ามาประมาณ 10 คนเราจะจับฉลากนะคะเราจะลุ้นรางวัลต่อนะคะ
ตอนนี้นะครับเชิญชวนพ่อแม่ๆนะครับร่วมลงทะเบียนกับเรา
แม่ได้ลงทะเบียนบ่ ได้ลงทะเบียน รอคนมาอีกประมาณ10 กว่าคนก็จะจับฉลากค่ะ
จับฉลากกันยังตั้งแต่เช้าไม่ได้จับฉลากเลย
ถ่ายยุคของอันนั้นหงกันคุณแม่รอลุ้นให้คนมาสีนั่น
จับครับวันนี้จับแจก ต้องแจกให้หมดวันนี้
ไอ้เก่งพูดอะเหรียญบ่บักหลาย
มาก่อนอะไรก่อนอะไร
เอากระจกสลากเอาตัวเนาะ
มาก่อนจะจับก่อนหนู มาก่อนก็จับก่อน
สิจับอยู่คุณแม่สิจับอยู่มาเด้อค่ะเด้อ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ผู้ใดอยากได้เคียงไฟฟ้าไปมาลุ้นจับรางวัลนะคะ
น้องตายสักคนเลย
ผู้ใดกายไปบ่ได้เด้อนี่
เอ๊
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เชิญนะครับเชิญ
นะคะขอ
ใครมีหางบัตรนะครับที่ลงทะเบียนกับยันมานะครับร่วมลุ้นนะครับของสมนาคุณนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีๆกลับบ้านเลย
เหลือเยอะนะคะบางทีเหลือเยอะค่ะพัดลมก็เหลืออีกเยอะนะคะเตารีดก็เหลืออีกหลายอันหมอยังก่อหมอน้ำห้อนก็เหลืออีกหลายนะคะเด้อ
กาต้มน้ำไฟฟ้า
ไปไหนแม่เอิญง่ายๆล่ะหมอน้ำห้อน
ใกล้จับยัง
ฮะ
จนครบ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอันยูโฮมนั่นคุณแม่คะนั่งยูโฮมเลยค่ะ
<laughs> นางยุพง
นั่งยูโฮมถ่าสักก้อนเดียวสิจับเองค่ะ มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดในโลกทะเบียนได้ต่อไปนี้เราจะลุ้นรางวัลอีกนะคะ
ไม่สนใจ
เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมีหม้อหุงข้าว
ไม่สนใจรถยันมาไปใช้สักคันคุณ
ฮะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเซล
แม่
อีหยังก่อน
ฟี่นะคะหรือว่าจะ
มาได้อยู่แต่ว่าบ่มีคูปองกันจี
ของเราถ่ายภาพก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็
เขารับ เขาลุ้นคูปองกันจังหน่อย
ติดแท็กมาที่เพจรถบรรทุกอีซูซุโคราชนั่นเองนะคะต้องค่ะ
แม่ให้แม่ไปลุ้นอันนั้นน้ำใจบ่สั่น
จากนั้นก็ใส่แฮชแท็กนะคะอีซูซุตังปักโคราชค่ะ
โอ้ยจะเป็นฮอนนะแดดนี่ก็ได้ก็จะเป็นบ่คือฝนเนาะ ถ้าฝนน่ะมันเป็นจังสิเปียกนะอันแดดมันเป็นจังฮอนดิ
โอเคนะคะ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
ว้าย
ฝั่งหนูเลย
แด ดเผาซ้ำนี่ยังมา
เนาะ
เหี้ยออกซ้ำนี่เหี้ยหีสิซ้ำใจเนาะเนาะ
ขอท่านที่โพสต์แล้วนะคะขอท่านที่โพสต์แล้ว
เชิญเลยค่ะเด้อต่อไปคะ
ตรง่นี้เลยค่ะระหว่างรถคันสีเขียวและคันสีแดงเลยค่ะ
ถ้าเราได้ลงทะเบียนแล้วนะคะ มาอยู่นี่เด้อเพราะว่าจะจับรางวัลแล้วค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูป แล้วมาเลยค่ะ
จะลุ้นรางวัลอีกนะคะหนึ่งรอบนะคะของรางวัลเราเหลืออีกเยอะนะคะ
อยู่ตรงหนูเลย ต้องตามไปเรื่อยๆ นะคะ
ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับ
มาลงได้นะคะลงได้แล้วก็จะจับรางวัลเลยนะคะจะลุ้นรางวัลต่อเลยนะคะเห็นป่ะนี่กว่ารางวัลเหลือหลายจริง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
เออ
รางวัลเราเหลือเยอะนะคะ
เหลืออีก20ตัวนะคะใครยัง
ครับ
มาเด้อค่ะเด้อ
ไม่ถ่าย รอได้เช็ค
ผู้ใดว่าอยากได้
นะคะ
มาแม่หอยก็อยากได้แท้
รับไปเลย
มานะคะมานะคะเราจะจับรางวัลต่อนะคะเราจะลุ้นรางวัลต่อนะคะ
และสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจรถที่จะไปใช้ในการเกษตรนะครับ สามารถมาปรึกษา
แม่
บูธของเราได้นะครับ
มีทุกรุ่นนะคะ มีทุกรุ่นแล้วก็มีทุกแบบในการเกษตรด้วยนะคะ
ตั้งแต่ 26 แรงม้า 30 แรงม้าจนไปถึง 105 แรงม้าเลยนะครับ
แม่ อันนั้น ร้อย เมื่อนี้ร้อยอยู่ไหน105 105อยู่ไหนอะวันเนี้ย
<laughs> นู่น
อ๋อตรงโน้นว่าสีกึมๆว่ะ
แล้วแบบเหมือนเป็นสี
สีกึมๆว่ะ
unlimited ด้วยนะ
มันเป็นสีคำๆอ่ะ